วุฒิที่เพิ่งฝึกกำหนดดูสิ่งที่ละเอียดกว่าคำว่าธาตุสี่ดินน้ำลมไฟได้ ก็ต้องมีการทดลองเพื่อสรุปผลกันต่อจากทิตา ซึ่งก่อนที่ทิตาจะคบกับวุฒิทิตาได้เคยไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดกาญจนบุรี พบกับครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งอธิบายคำว่าอทิสมานกายได้เป็นอย่างดี และได้กำหนดดูกายในของทิตาและเพื่อนรวมสามคน ทำให้ทิตายังจำได้ว่าแต่ละคนมีอทิสมานกาย หรือกายในแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้าง จะเล่าสรุปโดยย่อนะครับ ความหมายของคำว่ากายใน คือกายละเอียดที่มีอยู่ในทุกคน จะเปลี่ยนภพภูมิกายในได้ขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆ สั่งสมกรรมดำกรรมขาวมามากน้อยเพียงใด เรื่องเปลี่ยนกายในจะมาเล่าให้ฟังโดยละเอียดในคลิปถัดๆไปนะครับ ส่วนกายในนั้นไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเนื้อ จะต้องมีสภาวะจิตละเอียดก่อนถึงจะกำหนดดูได้ เพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิจะเป็นสิ่งที่ฝึกจิตให้ละเอียดได้เร็วที่สุด ทิตาจึงทดสอบให้วุฒิเริ่มกำหนดดูกายในของตนเองก่อนเลย วุฒิก็งงและไม่เคยรู้จักว่าอทิสมานกายหรือกายในมาก่อน หลังจากที่ตาอธิบายให้ฟัง ผมก็พอจะเข้าใจได้ แล้วหาคำอธิบายให้เข้าใจง่ายตามภาษาเด็กวิทย์อย่างผมละกันนะครับ กายในว่ากันง่ายๆ เปรียบเหมือนเครื่อง calibrate หรือการปรับเทียบจิตของเราเอง ถ้าหากคนเราสั่งสมความดี กายในก็จะเปลี่ยนเป็นภพภูมิที่ดี หรือหากทำชั่ว กายในก็จะเปลี่ยนไปตามกรรมชั่วนั่นแหละครับ แบบนี้ทุกท่านพอเห็นภาพนะครับ ดังนั้นคนเราไม่ใช่ว่าจะมีใครตามบันทึกกรรมของใครได้ครับ หากแต่เป็นจิตใจของเราเองต่างหาก ที่คอยบันทึกและตรวจอยู่ทุกขณะจิตเหมือน memory นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าพอจะเข้าใจคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับ เรามาเริ่มเรื่องนั่งกันต่อเลยดีกว่าครับ พอวุฒิเริ่มกำหนดดูอทิสมานกาย หรือกายในของทิตา สักครู่เดียวซึ่งไม่นานเหมือนตอนเรื่องฝึกครั้งแรก ก็ปรากฏเป็นภาพชุดที่ทิตาใส่อยู่ มีสร้อยสังวาลสีทองที่ตรงกลางเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด สวมชุดขาวสง่าเหมือนชุดไทย กระโปรงชุดไทยสีขาว มีรัดกำไลแขนทั้งสองข้างสวยงามสีทอง และมีรัดกำไลตรงต้นแขนสีทอง สวมชฎาคล้ายมงกุฎสีทองสวยงามอาราม มีรัศมีเปล่งประกาย โดยเขาใบหน้าที่อยู่ในชุดนั้นคือทิตา จึงออกจากสมาธิมาเล่าให้ทิตาฟัง